บารมีแอนติก รับเช่าบูชาพระเครื่อง วัตถุมงคล ที่ให้ราคาสูง ยุติธรรม ด้วยประสบการณ์ในวงการพระมากกว่า 10 ปี การันตีคุณภาพจากลูกค้ากว่า 5,000 คน เป็ดหนองแขม ผู้เชี่ยวชาญในวงการพระเครื่อง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาทางด้านการเงิน หมุนเงินไม่ทัน หรือต้องการเงิน เป็ดหนองแขม รับใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ยินดีรับบริการท่านถึงหน้าบ้าน หากท่านสนใจสามารถค้นหาเราได้ที่ช่อง YouTube บารมีแอนติก หรือแอดไลน์มาที่ DUCK 095 047 4511 DUCK 095 047 4511 หากท่านใดมีของดีอยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระบูชา วัตถุมงคล ของเก่าของโบราณ เราเก่ากระเพาะปลาโต๊ะหมู่บูชา เครื่องเงิน ไม่ว่าจะราคาหลักร้อย หรือราคาหลักล้าน เพียงแค่แอดไลน์มาหาเรา ส่งรูปมาให้เราพิจารณา เมื่อพิจารณาผ่าน รับเงินทันที เช็คทั้งวัน ตอบทุกคน ไม่เลือกลูกค้า ยินดีตอบคำถามด้วยความเต็มใจ เพราะลูกค้าทุกคนคือคนสำคัญของเรา เพียงแค่แวะเวียนมาหา มาปรึกษาหรือถามไถ่แค่นี้เราก็ยินดีครับ